สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พามาดูขิมรุ่น Master Build Series ใหม่นะครับ เป็นขิมที่ผู้เข้าเรียนกับผมถึงจะมีสิทธิ์สั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำแบบนั้นทำไมกักหรือเปล่า เปล่าครับ หนึ่ง ขอให้งานน้อยลง สอง เข้าถึงผู้คนที่เข้าใจมากขึ้น สาม คือเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเลยคือ เราเป็นเหมือนครูกับศิษย์แล้ว เป็นเหมือนเป็นคนที่มีสายใยถึงกันแล้ว งั้นถ้าใครอยากจะมีขิมเนี่ย ก็อยากจะให้ได้จากฝีไม้ลายมือของผม แต่เป็นได้ดั่งใจของผู้เรียนของคุณ มันจะได้อยู่กับคุณแบบตลอดชีวิตจริงๆ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นของคุณพี่แอ๋วนะครับ number ศูนย์ศูนย์สอง พี่แอ๋วก็เลือกเป็นลายไม้ แล้วก็สีดำเนียน เซาะร่องลาย คือเลือกด้วยตัวเองเลย แล้วด้วยการที่เข้ามาเรียนด้วยใช่ไหมฮะ เราก็จะเห็นเลยว่าดำเข้มไปไหม จืดไปไหม อ่อนไปไหม ลายไม้ ขัดอีกไหม อะไรแบบไหนอย่างไร สีของหย่องเป็นแบบไหนอย่างไร ผู้เรียนผู้สั่งดูได้ด้วยตัวเองเลย ส่วนตัวนี้นี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ เป็นของน้องอ้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น feel แบบพังๆอเมริกาเลยก็คือพื้นดำแล้วลงร่องเสี้ยนสีชมพู ในกล้องนี้จะดูเป็นม่วงนะ แต่จริงๆเป็นชมพูนะครับ หน้าขิมจะเป็นแมกนีเซียม นี่ หน้าเป็นแมกนีเซียมนะครับ เรียกว่าตัวนี้จัดเป็นสเปคโหดที่สุดเท่าที่เคยทำ โหดที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคโหด โหดตรงไหน ตรงเซาะร่องลายนี่แหละครับ ส่วนตัวนี้ครับ เอ๊ะ ทำไมดูไม่เหมือนคนอื่นเลย ทำไมดูแบบธรรมชาติมาก ตัวนี้ครับ number ศูนย์ศูนย์สาม ของพี่ซุนครับ พี่ซุนเนี่ยวางแพลนไว้หมดแล้วว่าถ้าเข้ามาเรียนนะจะสั่งขิมของครูหนึ่งตัว เป็นแบบไหนอย่างไรมาคุยกันก็เลยว่าเอาละครับ ตอนนี้ขิมพี่ซุนเนี่ยเตรียมพื้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มลงสี เราจะไม่บอกว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ติดตามกันไป หนึ่งแล้ว สองแล้ว สามแล้ว รอตัวที่สี่ ดูซิว่าใครจะเป็นตัวที่สี่ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เป็นการฝากฝีไม้ลายมือ แล้วก็ฝากจิตวิญญาณไว้กับผู้เรียนทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ภูมิใจ สวัสดีครับ